สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลลาร์ก็สิเอามาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องครับแนวทางที่สิเอามาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับเป็นของปู่38ครับพี่น้องได้ลงกันไปแล้วหลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมแต่รอบนี้นะครับปู่ได้ฝากแม่หมูนะครับแม่หมูพาโชคเพิ่นได้ ลอตเตอรี่มาให้ปู่นะครับพี่น้องเฮาสิมาเบิ่งไว้นำกันว่าลอตเตอรี่ที่ปู่สั่งกับแม่หมูเป็นตัวใดนะครับพี่น้องมีหยังเพิ่มเติมบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่นะครับมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ครับ
สามคูณ
สามคู่นี้เล่นมาปู
แน่นอน
ครับผม ครับ
7181เพิ่นเบิด
7181เนาะปูเนาะครับขึ้นเน้นคือ91มันมาปู
นั่นแหละเน้นโกง
ครับ นี่ท่านผู้ชมครับ ปูเพิ่นเหมาลอตเตอรี่ได้อครับผม ครับ ปูว่าตัวนี้มีเท่าไหร่เท่าไหร่เหมาหมดนะครับ แต่ว่าหาได้เท่านี้เนาะครับปู
หาได้ส่ำนี้ ค่ะ
ครับผม รางวัลที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับ
แต่ว่าตกกลับมีอยู่เดะเจ้าค่ะ
ครับปูว่าบ่เอาตัวกลับ
บ่เอากับเอากับ
เอา 91
โอ้เอาเน้นๆ
เลยตรงๆ
อย่างเดียว
เลย
เลยครับตรงๆ
ครับ
ค่ะ
ครับปู
ตรงๆ
คือว่าถ้า91ตรงๆนี้มีเท่าไหร่เอามาเล่นมาปู
ตรงๆ
ตรงๆเล่นมาครับ
อยู่หัวเด่น
ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่เด้อครับ ลอตเตอรี่ครับ ปูวางวันนี้เลข91ครับมีเท่าไหร่ครับ เอาไว้หมดครับผมครับ19ปูว่าบ่เอาเอาแต่91อย่างเดียว นี่ครับ ปู38ครับงวดวันที่16มีนาคม2565ครับ
เน้นย้ำให้เลยเนาะค่ะ
เน้นย้ำ3ตัวบน195 196นะครับปู ครับ2ตัว91ตัวเน้นครับ7181ปูวาอยู่ในนี่ละมาแน่นอน ครับ
สองตัวมาตัว
2ตัวมาตัว
เก้า
ครับ
เก้าเห็นบ้าง
ครับปูแต่ปู
เก้าหนึ่งนี่ถึงจะถือเจ็ด
ครับ
บอกเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเท่านี้ลงมาก็เท่านี้เบิดเลย
ครับ
ค่ะ
จนก็มาเป็นแปดอยู่นี่ไม่เท่านี้
ครับปู
เก้า มัน
ครับ7 กับ
นั่นลงแค่ลักหน่อยหนึ่งฮะ
9ครับปู
เก้าเจ็ด มาหนึ่งตัว
ครับ
มีเท่านั้นแหละ
ครับปู
มาเก้าหนึ่งเป็นไปได้
ครับ
ติดตลอดก็เด่นไป
ครับผม แต่สามตัวนี้มั่นใจบ่ปูงวดนี้195 196นี่ครับ
มันใจแล้วเนี่ย91แหละจนเน้นเลยแล้ว
ครับ ถ้าหกตัวนี่ตัวใดก็ปูที่ปูให้หกตัว
รางวัลที่หนึ่งให้ตัวใดเจ้าค่ะ โปรดภัยนะเจ้าค่ะ
0กับ083แล้ว
083
นั่นแหละบ่นี้นี่หรอก
083ตัวใดปูนี่บ่
083 6ตัวนะ
ครับ
โอ้083195บ่ค่ะปู
นั่นแหละ
หรือว่า013196แม่นบ่ค่ะ
083195
นั่นแหละมีเท่า
โอ้ได้แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดอยากได้เลขหกโตเนาะค่ะ ปูให้แล้ว083195เนาะค่ะ โอ้ เลขหกโตที่คนรอคอย มาแล้วเด้อบาทเนี่ย
มันบ่เปลี่ยนดอกคือเก่าตลอด
ค่ะ083195เนาะค่ะ
ร้านที่สามตัวเท่านั้นพ่อ
อ่า
ค่ะ
สามตัวนี้คือเน้นล่างนี่ซื้อตามนี้เท่านั้นมันบ่ปูครับ
เน้นเท่า นั้นเดี๋ยว
ค่ะ
ตัวนี้ก็เอาไว้แน่อันบนไว้น้ำแน่แล้วเก่าหนึ่ง มาทางบนทางล่าง
ครับ
บนนี้จากกันได้เลย
บนนี้จากกัน
ค่ะ
บ่
ถ้าบ่มาล่างนี่ก็คือบนเนาะปู
นั่น แหละมามันบนนี้
ค่ะ
โอ้ครับผม
จากกัน แต่ละงวดท่านนี้จากกันเนาะ
ครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บนเด้อครับถ้าท่านใดอยากได้สามตัวบนของปู195 196ครับหกตัวครับหาซื้อให้ได้ครับ083195ตอนนี้ลอตเตอรี่ที่ปูสั่งจองนะครับเนาะ กับ91ครับปูว่ามีเท่าไหร่เอาหมดครับ
นี่เดี๋ยว
ครับ
ลักไว้มัน
ค่ะ
มาหนึ่งกับสองใครจะมักตัวใดก็ใช่เบิดหนึ่งกับสอง
ครับ
ค่ะ
อืม
295 195นี่ผู้มันใจก็มู
ครับปู ครับ อืม
ค่ะ
คืออยู่เห็นมันมีสองเลยนี่
ครับ
ซุ่มหาตัวนี่
ครับปู
295นี่อยู่นี่
ครับ
295ซุ่ม
ครับ
นั่นก็0หามาสองตัวนี่เห็น
ครับ อันนี้295มันบ่ปู
295 ตัวนั้นไม่ใช่นั้น
ครับ95 90จะบ่มาบ่ปู
นั่นเราใช่พอ
ครับผม
มามีมันมีส่วน
ครับปูบ่เปลี่ยนแปลงมันบ่ปู
บ่ เป็นแปลง
บ่เปลี่ยนแปลงเด้อครับท่านผู้ชมครับ ครับ ลอตเตอรี่นี่ครับปูให้สั่งลอตเตอรี่ไว้ครับปูว่าเอา91มีเท่าไหร่เอาหมดครับผม ครับ ได้มาหาใบครับปูว่าเอาแต่91 19บ่เอาครับ นี่ครับผมปูว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่นี่แล้วล่ะ ครับ791 491 191ครับ ได้หาใบแต่ว่าปูว่า ขา91นี่มีเท่าไหร่เหมาหมดเนาะปูเนาะ
มามีแถว
ครับ มาแท้ๆปูว่า ครับ
กลางมา เก้ากับเจ็ดนี่
ครับปู
มาต้องมาแน่นอนตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ค่ะ
เป็นกับเก้าตัวเดียว
อ่า
อืม
ครับปู อืม บ่เปลี่ยนแปลงเนาะปูเนาะ ครับมีแต่ในเด้อครับท่านผู้ชมครับ ครับลอตเตอรี่ของปู
ใครอยากอันได้หน่วยบนกันนี่
ครับ
ผู้เน้นให้หาก็หกเท่านี้วิ่ง
อ่าหน่วยบน
อืม
รักหน่วยบนอย่างเดียว
ครับหน่วยบนหากับหก
นี่
อืม
อ๋อ
งวดที่แล้วก็หามันบ่ปู
นี่หา
ครับ
ก้อนก็เจ็ดนี่
หลักหน่วยบน
อย่างเดียวเมื่อพลาดแบบนี้นี่ปีที่สองเลยนี่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปีที่สองแล้ว
2 ปีแล้วบ่ปูบ่พลาด
นี่มาพลาดเลยนี่
ครับ อืม
นี่ก็ว่าหัน ห้าปูวานสิบเก้าห้า
ครับ
095หมดตรงให้ มันไปศูนย์หานี่ปูจับใส่หา
ครับ
ค่ะ
หาไทย นี่ว่านี่ปูจับสองตัวนี่แหละ
ครับลัก
เน้นคือหาอีก
เน้นที่หา
เน้นคือหาอีก
ครับ
ไทย
ค่ะ
ครับปู ก็จะตรงครับที่ปูให้นี่เนาะครับเนาะ195
นั่นละนี่
ครับ อืม อาจจะเป็นหาก็
หาใส่รถไฟจะหาใส่ตัวไหนก็ได้ผู้ให้หากับหกลงรักหน่วยบน
ครับ อ่าครับ
ออกน้ำกันก็ได้อยู่นี่5 6 6 5สิ
ครับปู
6 1สิ
<laughs> อ่า
นี่ก็ได้
ค่ะ
ครับ
มันเป็นรักหน่วยมันออกน้ำกันหลายเที่ยอยู่นี่
ครับปู
5 6 6 1สิ
5661เอ้าหกก็จะไปอยู่หลักสิบละปู
เอา เชิงรักหน่วยรักสิบ
อืม ครับ
เนี่ย5 6
56หรือ65เนี่ยเนาะปูเนาะ
6เนี่ยเดี๋ยว6 5 5 6ออกน้ำกันก็ออก
ครับ แต่เอาฟันหาครับหากับหก
ใน เจ็ดตัวว่ามีแปดปูบ่เอา
บ่เอา
ค่ะ
ปูบ่เอา
อืม
แปดเด้อ
ครับปู
ปูจับไปใส่ตัวนี้
ครับ
มีหนึ่งมีหกมีหาตัวนี้
ครับผม
จับมาใส่ขึ้น
ค่ะ
เท่านั้น
โอ้นี่ครับ ครับ ลอตเตอรี่91มีเท่าไหร่ปูว่าเหมาหมดนะครับท่านผู้ชมครับสามตัวปูว่าซื้อเลยครับล่าง
มันบ่มีในนี่แปด
ครับ อืม
ปูเลยบ่จับใส่ตะวันแล้วมันมีแปดอยู่ปู
ครับ
ค่ะ
บ่เอา
อันนี้
มีสองอยู่นี่นี่
เจ็ดตัวเนาะปูเนาะ
หนึ่งกับสองนี่เอามาใส่ชุดนี้เลย
ครับ
ลักร้อย
อืม
อันนี้ครบบนเจ็ดตัวเป็นบ่ค่ะ
ฮะ
แม่นบ่โอ้บ่แม่นค่ะ
นี่เจ็ดตัวมา
เออ
เจ็ดตัว
โอ้
สามตัว
เจ็ดตัวมาสามตัวเนาะปู
เจ็ดเจ็ดตัวมาสามตัว
นี่
ครับ
ปูเอานี่195
ค่ะ
196
ค่ะ
ครับ
นี่ไพ่มักสองก็มันอยู่ในซุ่มหาตัวนั่น
ค่ะ
ครับ
295นี่ ลักร้อยมันมีเท่านั้น
ครับ 295 195เนาะปูเนาะปูจับ 195 196 97เป็นไปบ่ได้บ่ปูบ่มักบ่
มีเท่านั้นดอกมีเท่านั้น นี่ เอามาใส่ซุ่มอยู่นี่ลักหน่วยมันนี่
อืม ครับ
นั่นมาเข้ากัน นี่ลักหน่วยบน
ครับ
นี่อยู่นี่อยากใส่รถ
ครับ เอาครับท่านผู้ชมครับ แคปเอาเด้อครับผมนี่ครับ ลอตเตอรี่นะครับ ครับ 91ครับ ปูว่ามีเท่าใดเหมาหมดเนาะปูเนาะ ครับผม <laughs> ครับ91นี่ครับลอตเตอรี่ของปูได้อครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดอยากตามนะครับปูสั่งไว้ว่ามีเท่าใดเอาหมดครับผมแต่ว่าปูฟันมาล่างนี่91 71 81นี่ซื้อตามนี้เล่นมาปู
จำเออซ้ำนี่แหละนี่
ซื้อซ้ำนี้เลยครับ
ลองมัน นี่ท่านบ่ไปเปลี่ยนไปใช้อีกนี่เท่านี้
ปูว่าบ่ต้องกลับ91ปูเบาตัวกลับนะครับปูว่าเอา91ตรงๆ
นี่เท่านี้
ครับผมนี่ก็คือลอตเตอรี่นะครับที่ปูได้เน้นย้ำให้แม่หมูพาโชคได้ซื้อมาให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ91ตรงๆเด้อพี่น้องนะครับปูว่าบ่ต้องกลับเลยครับตัวนี้ชุดนี้นะครับแล้วก็ยังให้เลข6โตวนะครับที่หลายๆคนนะครับได้ถามถึงเขามาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ FC หลายๆท่านได้แสดงความคิดเห็นเขามาถามนะครับผมผู้ให้มาแล้วนะครับพี่น้อง083195นะครับงวดวันที่16มีนาคมพศ2565นะครับเอาไปพิจารณาเป็นแนวทาง ถ้าหาได้ก็หาซื้อไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม แล้วก็ล่างนี่คือ91ชุดเดียวตัวเดียวที่ปูเน้นนะครับตัวนั้นก็เป็นตัวรองนะครับ81กับ71ก็เป็นตัวรองครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทั้งช่องดอลล่า ชาแนลนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนแล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ